กินได้ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ป้าอ้นกับลุงเพียเพิ่งกลับจากหาเห็ดนะคะ ไหนๆป้าอ้นกับลุงก็เดินผ่านทะเลกันแล้วป้าอ้นก็เลยอยากจะมาอัปเดตผักทะเลนะคะผักป่าริมทะเลมาฝากทุกคนค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าคะน้าทะเลเดือนตุลาคมมันจะเป็นยังไงค่ะ นี่ค่ะคะน้าทะเลพอเริ่มเข้าจะหน้าหนาวมันก็จะ เป็นแบบนี้นะคะอันนี้คือผักแขยงทะเลค่ะ แก่แล้วนะคะใบเหลืองแล้วค่ะ นี่ค่ะผักแขยงทะเล ออกเหลืองๆส้มๆแล้วนะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นผักบุ้งทะเลนะคะ ผักบุ้งทะเลปีนี้ป้าอ้นไม่ได้เก็บค่ะเก็บไม่ทันเพราะว่า มันแก่ก่อน อันนี้เนี่ยค่ะ อันนี้คือดอกของมันหรือเมล็ดฝักของมันนะคะ ผักบุ้งทะเลจะมีอายุได้แค่ปีเดียวนะคะ ต้นนี้คือจะตายนะคะไม่ไม่อยู่รอดถึงปีหน้าแต่ว่าเมล็ดและฝักที่อยู่เนี่ยค่ะก็จะร่วงหล่นแล้วก็จะขยายพันธุ์หรือว่าจะเกิดอีกทีปีหน้านะคะ ทุกคนมาดูคะน้าทะเลกอนี้ค่ะ เดือนตุลาคมแล้วนะคะคะน้าทะเล กอนี้ยัง สดๆใหม่ๆนะคะนี่ค่ะ ยังพอให้ได้เก็บนะคะ โอ้เอาป้าอ้นหัก นี่ค่ะยอดอ่อนๆเลยค่ะ อุ้ยยังมีหลงเหลือนะคะถ้าใครอยู่ใกล้ทะเลอยู่ใกล้คะน้าทะเลถ้าอยากจะมาเก็บก็ยังพอมีให้เก็บนะคะก่อนที่มันจะแห้ง แห้งใบแห้งแต่ไม่ตายนะคะดูค่ะ เดี๋ยวป้าอ้นพาเดินชมริมทะเลกันต่อนะคะว่ายังมีผักอะไรให้เก็บบ้างค่ะในช่วงนี้ เมื่อสักครู่ที่ป้าอ้นให้ดูผักเขียงทะเล เริ่มจะเหลืองจะตายแล้วนะคะแต่ว่าตรงนี้ยังเขียวอยู่เลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆอยากเก็บก็ยังพอมีนะคะ ดูค่ะทุกคน ยังพอมีให้เก็บได้ค่ะ แต่ผักแขยงทะเลไม่ใช่มีกลิ่นและรสชาติเหมือนผักแขยงบ้านเรานะคะจะคล้ายแตงกวาค่ะ ช่วงเดือนนี้ก็ยังมีผักทะเลให้เราได้ลุ้นให้ได้เก็บนะคะ ผักนั่นคือภาษาเดนิสเรียกว่า strandsennap นะคะ หรือว่าเป็นมัสตาร์ดนะคะ ทะเลมัสตาร์ดป้าอ้นไม่ค่อยรู้จักภาษาอังกฤษนะคะ เดี๋ยวป้าอ้นขึ้นชื่อไว้ให้ค่ะ อันนี้คือรสชาติจะคล้ายๆมัสตาร์ดสามารถกินได้นะคะ อันแก่แล้วเอ่มป้าอ้นหมายความว่าสามารถกินได้เกือบจะทั้งหมดนะคะ แต่ว่าใบแก่จะออกขมๆนิดนึงนะคะ ดอกก็สามารถเอาไป ประดับอาหารหรือประดับหน้าเค้กได้ค่ะ อร่อยค่ะ อันนี้คือลุงกับป้าชอบนะคะ จะชอบเอาไป ใส่กับเบอร์เกอร์หรือว่าฮอทดอกอะค่ะ แทนแทนครีมมัสตาร์ดนะคะ นอกจากเราจะได้เป็นครีมแล้ว หรือว่าเป็นซอสแล้วเราก็ได้เป็นผักสดนะคะเนี่ยค่ะ กินได้ค่ะ มีคนเพื่อนจากเดนมาร์กนะคะ เอาไป ดองหรือว่าคั้นส้ม เอาไปดองไม่ได้คั้นส้มนะคะ เอาไปดอง เขาบอกว่าอร่อยแต่ป้าอ้นยังไม่เคยลองนะคะป้าอ้นไม่มีเวลาทำค่ะ แต่เนี่ยค่ะ โชคดีค่ะมาเจอดอกนี้ เอ้ยต้นนี้กอนี้ยังสวยอยู่ค่ะ ถ้าใครที่ไปเดินเล่นที่ทะเลแล้วอยากจะได้ผัก ทะเลติดไม้ติดมือช่วงฤดูใบไม้ร่วงนะคะ ยังมีค่ะนี่ค่ะ ต้นนี้สามารถเก็บกลับบ้านได้ค่ะ อืม อืม ผม ส่วนตัวป้าอ้นก็ขอเก็บสักกำไปทำแซนด์วิชนะคะ เนี่ยค่ะ ลูกมันก็กินได้นะคะ ถ้าใครชอบรสเผ็ดหรือรสอะไรนะ เผ็ดแบบ มัสตาร์ดอะค่ะป้าอ้นแนะนำบางคนไม่ชอบนะคะ ไม่ใช่ทุกคนจะชอบ แค่นี้ก็คงจะเพียงพอนะคะ ยังไงป้าอ้นก็ขอขอบคุณทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่มาดูป้าอ้นเก็บผักป่าในช่วงปีนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเก็บผักป่าต่อกันปีหน้าค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ผักป่าเริ่มจะไม่มีแล้วนะคะ เพราะว่ามันเริ่มหนาวแล้วค่ะ อันที่ข้างหลังป้าอ้นนี่ก็คือคะน้าอืมไม่ใช่ อะไรนะคะ ผักบุ้งทะเลค่ะดูค่ะ ก่อนที่หิมะจะลงนะคะ ป้าอ้นขอขอบคุณทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณท่านผู้ชมผู้ติดตามขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ และเจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ป้าอ้นขอตัวลาไปก่อน ขอให้ทุกคนมีความสุขทุกๆวัน มีแต่ความเบิกบาน สวัสดีค่ะ <laughs>